ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้เนี่ยนะคะจะมีอัตราเสียชีวิตอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ การเติบโตทางด้านวิชาการเนี่ยเราจำเป็นที่ว่าเราจะต้องศึกษากับผู้ป่วยที่เป็นโรคที่เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้จักมาก่อน
อันนี้เป็นประตูทางเข้า ซึ่งห้องทางด้านในประกอบไปด้วยส่วนที่มีการควบคุมระบบอากาศ ไม่ว่าจะควบคุมอุณหภูมิ ใส่อากาศเข้าไปในพื้นที่ผ่าศพ แรงดันในแต่ละห้องโถง พวกมีตัวมอนิเตอร์ว่าแรงดันที่เรากำหนดไว้เป็นค่าที่เหมาะสมได้มาตรฐาน ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อเข้าไปที่เป็นห้องผ่าศพแล้ว อากาศก็จะไหลไปทางด้านในไม่มีการไหลย้อนกลับของอากาศ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการไหลย้อนของอากาศที่มีโอกาสปนเปื้อนเชื้อโรคออกสู่ภายนอกห้องได้ มีแรงดันที่กำหนดให้มากไปน้อย เพื่ออากาศไหลจากห้องนี้ไปสู่ห้องด้านใน และมีการดูดออกอย่างเหมาะสมครับ ครับอันนี้ก็เป็นภายในห้องผ่าชันสูตรนะครับ อันนี้ก็เป็นเตียงผ่าชันสูตร ผู้ปฏิบัติงานก็จะเข้ามาทางด้านประตูด้านนี้ ส่วนศพก็จะถูกนำมาจากประตู ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับตู้เก็บศพ ศพติดเชื้อก็จะถูกบรรจุอยู่ในถุงซิปล็อกสองชั้นตามมาตรฐาน เพื่อป้องกันการแพร่กระจาย และเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานที่มีหน้าที่เคลื่อนย้าย เมื่อศพนำเข้ามาแล้วเอาขึ้นเตียงแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานผ่าชันสูตรศพก็จะประกอบไปด้วยแพทย์ผู้ผ่าชันสูตรและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในทีม ห้องนี้ก็จะตอบโจทย์ในศพที่จำเป็นที่ต้องมีกระบวนการผ่าชันสูตรศพและมีการติดเชื้อร่วมด้วย ในสถานการณ์ปัจจุบันมีการติดเชื้อโควิดในวงกว้างแพร่กระจาย กระบวนการผ่าชันสูตรต้องสัมผัสศพติดเชื้อ เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็สามารถรองรับศพที่บังเอิญติดเชื้อโควิดอย่างเงี้ยเป็นต้นได้ ระบบอากาศมีการไหลของอากาศจากด้านบนลงมา มีตัวดูดอากาศอยู่ทางด้านด้านล่าง เพราะฉะนั้นเชื้อโรคที่มีการแพร่กระจายทั้งการแพร่ทางอากาศหรือทางละอองฝอยเนี่ยก็จะถูกไหลลงสู่ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นท่อทั้งระบบน้ำและระบบอากาศที่ถูกดูดลงไปและมีกระบวนการกำจัดน้ำเสียมีบ่อบำบัดที่ได้มาตรฐานเพื่อป้องกันไม่ให้มีการรั่วไหลของเชื้อโรครวมถึงสารเคมีต่างๆเพื่อความปลอดภัยของชุมชนบริเวณรอบโรงพยาบาลได้ เมื่อผ่าชันสูตรเสร็จผู้ปฏิบัติงานก็จะออกทางประตูด้านนู้นเข้าสู่ห้องทางด้านนี้แล้วก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ที่แยกเป็นสัดส่วนก็คือออกมาเพื่อถอดชุดมีการเข้าห้องต่อไปเพื่อการทำความสะอาดร่างกายก็คือห้องอาบน้ำครับห้องต่อไปก็จะกลับไปสู่ห้องเดิมที่เราเข้ามาเพื่อแต่งตัวออกสู่ภายนอกก็เป็นการไหลเข้าออกทางเดียวเป็นวันเวย์ครับผม
สร้างความรู้ สร้างกำลังใจนะครับแล้วก็
ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้จัดทำ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า ในระลอกนี้เนี่ยนะคะจะมีอัตราเสียชีวิตอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยนะคะมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่เป็นโควิด สิบเก้า อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด รายอะค่ะในจำนวนเหล่านี้เองเนี่ยอาจจะมีบางคนเป็นโรคที่เป็นโรคร่วมหลายๆโรคและมีโควิด สิบเก้า ด้วยต้องได้รับการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุในการเสียชีวิตการเติบโตทางด้านวิชาการเนี่ยเราจำเป็นที่ว่าเราจะต้องศึกษากับผู้ป่วยที่เป็นโรคที่เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้จักมาก่อนก็จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาการดูแลทางด้านการแพทย์ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ